สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เราพามาอยู่ที่บ้านแมงงูดของเรานะคะ ก็วันนี้ก็จะ แบบจะมาตัดน้องชะอมไปทำแกงนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำแกงอะไรแต่ว่าเอาไปก่อน หาต้องหายอดที่มันอ่อนๆ ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้เอาไปนิดนึง อืม นี่ยอดสวยมาก เขาเรียกว่าอะไรนะ หาอะไรทำ นิดนึง ยอดอ่อนๆกำลังขึ้นเลย จริงๆนะ อืม โอ้ นี่นะคะเราก็ได้ต้น เอ้ยไม่ใช่ต้นชะอมสิผักชะอมเอาไปทำแกงดีได้ประมาณนี้ก็คือโอเคมาก ได้ชะอมมาแล้ว กลับบ้านเราค่ะ นี่นะเราอยู่บ้านหลังนี้นะ ให้ดูให้ดูใครไม่เคยเห็นบ้านเรานะคะนี่นะสวัสดีค่ะทุกคนก็กลับบ้านทั้งทีนะคะ แล้วก็จะมาโชว์ skill การทำอาหาร อยากรู้ไหมว่าเราจะทำอะไรวันนี้ ดีดี ไข่เจียวนั่นเองเป็นเมนูง่ายๆที่เราจะทำกันวันนี้นะคะ ง่ายมาก ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยาก ไปกัน ฝีมือการซอยหอมนั้น อืม ใช่สิเมื่อกี้เราบอกว่าก็ซอยหอมเอาไปใส่ ไข่เจียวของเรานั่นเอง อืม นี่ วันนี้ทอดสามฟอง นุ่ม นี่ มีดเล็กๆประมาณนี้ค่อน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  เฮ้ย ก็ จะทอดไข่เจียวแล้วก็ต้อง ดังไฟนะคะ วิธีดังไฟก็ดังเหมือนเดิม เรียบร้อย ปลาทอดไข่กันนะคะ ไข่มีสามฟองใส่น้ำมันเยอะ เดี๋ยว เพื่อไม่ให้ติด สนใจรับเป็นแม่ศรีเรือนได้นะคะทุกคน <laughs> มันไม่ติดไฟเลย ไม่ไหม้สิแม่ หอมมาก กำลังจะปิ้นแล้วนะคะทุกคน หอม น่ากินมาก น่ากินมากด้วย ว้าว ไม่ น่ากิน เสิร์ฟอะไรนะ เสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆ ฝีมือฝีมือ เอาพริก ไปจี อ่า ควัน อู้แต่ปะสบะ พอเราเอาพริกมาจีเสร็จนะคะ แล้วก็จะแกะเปลือกมัน แล้วก็เอาไป ใส่กับชะอมที่เราจะต้ม หอมขาวหรือกระเทียมนั่นเอง เอาไปย่าง เขาเอิ้นว่าจี น้องบอกหนูร้อนค่ะแม่ อืมหือ
那妈妈。
แม่เด้ แล้วนะคะ แต่ว่ามันเมื่อกี้พูดไปย่างใช่ไหม ก็คล้ายๆกันเนาะ ย่างเผา นี่ แล้วก็แกะเปลือกอะเราแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้มน้ำแล้วนะคะ น้ำนี้เราใส่น้ำปลาร้าลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ ก็ต่อไปก็จะใส่กระเทียมกับหอมหัวใหญ่ลงไปก่อน ที่เราเผาไว้นะคะ กระเทียมหอมหัวใหญ่ที่เผาไว้ใส่ลงไปก่อน นี่นะคะ เราจะใส่พริกหนุ่มลงไป นี่ เอาไปต้ม เอาไปต้ม เสร็จแล้วตามด้วยชะอม ที่เราเด็ดมาจากสวน ไม่ใช่จากสวน อยู่ข้างข้างรั้วบ้านนั่นแหละ สูตรยายนะคะ คือไม่ต้องไปใส่อะไรเพิ่มเติม เอาแค่นี้ มีน้ำปลาร้าต้ม แล้วก็กระเทียมย่าง พริกหนุ่มย่าง หัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ แอนชะอมนะคะ เอาไปต้มเลย แล้วก็รอมันสุก ออกมาก็จะอร่อย confirm อืม อู้น่ากินมากเลย นี่นะคะ ใกล้สุกแล้ว สูตรยายเลย เราใส่เกลือเพิ่มลงไปอีกนิดนึง กลัวมันจะแบบไม่ไม่เค็มเท่าไหร่ ใส่น้ำปลาร้าเฉยๆ น่ากิน รอกินเลย ค่ะ ว้าว ก็ตักน้ำซุปมาแล้ว น่ากินมาก อู้อันนี้นะคะก็จะหอมพริกเผา กระเทียมเผานะคะ ก็จะได้กลิ่นแบบหอมฉุยเลย แล้วนะคะนี่อ่าอันนี้คือไข่เจียวที่เราทอด ก็มันก็ยมละ แต่ว่าอันนี้เพิ่งสุกเลยนะคะ เป็น เขาเรียกว่าต้มแบบสไตล์ยายของเรานะคะ ก็จะเป็นใช้การต้มชะอมเนาะ ก็จะใส่ปลาร้าเกลือลงไปนิดหน่อย ให้มันดูแบบมีรสชาตินะคะ แล้วก็ใช้พริกหนุ่มเผากระเทียมเผา แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป อร่อยเลิศมาก เดี๋ยวเราจะลองมาชิมดูว่าจะอร่อยจริงที่เราได้โม้ไว้ไหม เราจะลองมาชิมดูนะคะ นี่อืม อร่อย ขนาดใส่แค่นี้อร่อยมากเลย สูตรยาย ไปแล้วก็จะมาชิมไข่เจียวของเราว่าจะหน้าตาเป็นยังไงอร่อยไหม รสมือตัวเอง อืม อืม ฟินอะ กินกินคู่กับ ต้มนี่นะ อร่อยมาก โอ้ยเป็นอะไรที่ฟินมากกลับบ้านมาทั้งทีนะคะ แล้วก็ต้องแกงอันนี้หน่อย แกงแบบพื้นบ้านเลยนะคะ สไตล์คนกะเหรี่ยงเรา เก็บพลุงเก็บพลุงกะเหรี่ยงเขาพูดว่าอ่างคุยอ่างปะไซโดทึยนี่อุ้ยอุ้ยเดเด โอ้อะทึยเนาะอืม ฟิน ไข่พรองไข่ยูผสมกันแล้ว <laughs> ฟินมาก ขอไข่เจียวอีกนิด ถ้ากินกันนี้นะคือแบบ สวรรค์ อร่อย อุ้ยเต๊เต้ ก็ วันนี้คลิปก็จะมีประมาณนี้นะคะ แบบบ้านๆ เรามาอยู่กับบ้านมาก็ขอมาทำอะไรที่มันแบบ ใช้เขาเรียกว่านะ ใช้ธรรมชาติทุกอย่างเลย เอ้ยถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ทุกคนอย่าอย่าลืมลองไปทำกันดูนะ อันนี้อร่อยมากเลย เราทำแล้วแบบ อืม